สวัสดีค่ะ ใกล้แล้ว อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ เราจะได้มาพบกันแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่สุด แล้วก็ช่วงระหว่างนี้ตาก็เร่งเตรียมงานด้วย แล้วก็เตรียมของต่างๆที่ทุกท่านเห็นเนี่ยค่ะ เพราะว่าหลายท่านก็ให้ความสนใจ สนใจมากๆ ถาม พี่ตาคะ อันนู้นมีไหม อันนี้มีไหม อันนั้นมีไหม ต่างๆ ต่างๆ นานาแล้วว่าแต่ละท่านจะชอบอะไร สนใจอะไร ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ให้กำลังใจกับร้าน BB shop นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากพระสูตรทั้งสิ้น ซึ่งในรอบนี้นะคะ ก็มีหลายๆอย่างทั้งหมดที่จัดเนี่ยมาจากคำถามที่ถามว่ามีไหมคะ <laughs> นะคะ จัดไปนะคะ ตามใจอยู่แล้วเห็นไหมใส่ใจกันนะ <laughs> เริ่มนะคะ จากสิ่งที่ถามกันคือสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเลยค่ะพี่เอ๋ขา ก็สิ่งนี้ก็คือจะมีในวันงานรักศรัทธาตถาคตครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ เนี่ยไล่มาได้เลยนะคะ ก็สามารถมาดูที่ BB shop ได้ มีเยอะแยะมากมายหลายสิ่ง แล้วก็สามารถนำไปเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะ ตาพยายาม เอ่อ คิดค้นด้วยตัวเองว่า คือตัวเองชอบประมาณนี้ ชอบงานแฮนด์เมด ก็อยากจะให้ของที่ทำจากมือเนาะ handmade heartmade กับคนที่เรารักนะคะ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่ง สิ่งใหม่ นี่อยากโชว์ สวย น่ารักมากๆ เหมาะสำหรับเราจะมาปฏิบัติธรรมด้วยกัน หรือนำไปฝากใครนะคะ สวยไหม สวยเนาะ เนี่ย สนใจชิ้นไหนนะคะ ก็มาเลือกหาเอาไปฝากคนที่เรารัก หรือว่าจะเอาไปเป็นของขวัญวันปีใหม่ หรืออะไรต่างๆ เพราะว่าประกอบไปด้วยพระสูตรทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างที่เราทำก็เป็นพระสูตรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มได้ยุ่ง ไม่ว่าจะเป็นนานาวันนา ดอกมะลิ รวมไปถึงสิ่งนี้ด้วยนะคะ เอ็ม พี สาม ซึ่งในนี้ก็อย่างที่ตาบอกอะค่ะว่าก็จะประกอบไปด้วยเสียงอ่านของพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ท่านเมตตาอ่าน แล้วก็บรรจุลงใน เอ็ม พี สาม เป็นเครื่องของวัดนาป่าพงค่ะ เนาะ มีรุ่นเดียว <laughs> มีรุ่นเดียวค่ะ และพิเศษที่สุดในรอบนี้สำหรับท่านที่สนใจและก็เป็นกำลังใจให้กับ BB shop นะคะ แต่ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะคะ หากท่านใดสนใจ <laughs> นะคะ สิ่งนี้สิ่งนี้คือปฏิทินของวัดนาป่าพงนะคะ จะมอบให้กับท่านที่ร่วมบุญไม่ว่าชิ้นไหนก็ตามของบูธ BB shop จะได้รับ หนึ่งชิ้นนะคะ ท่านละหนึ่งเล่มนะ ท่านที่สนใจนะคะ ก็มารับได้เลยพระอาจารย์ท่านเมตตา มอบให้กับพวกเรานะคะที่ BB shop มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่เอ๋น่าจะประมาณนี้ทั้งหมดนะคะ มาดูได้ในวันงานรักศรัทธาตถาคตครั้งที่ สิบเอ็ด ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ อาทิตย์ที่จะถึงนี้อีกวันสองวันเอง เตรียมตัวหรือยัง ท่านที่มาไม่ได้ ท่านที่มาไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ก็ไว้วันอะไรดีอะวันปีใหม่ หรือว่าถัดๆไปมาพบกันก็ได้ แล้วก็ชมทางพุทธวจนะเรียลนะคะ ถ่ายทอดสดสัญญาณภาพและเสียงออกไป อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ